ใครที่มองหาทะเลอันสงบ แล้วก็มีความสะอาดสดใส ก็ลองมาเที่ยวจันทบุรีดูนะครับ ที่นี่หาดเจ้าหลาว จะมาพักค้างคืนก็เลือกดูที่พักกันตามความชื่นชอบนะครับ มีทั้งแบบเป็นพักเป็นหลัง หรือจะพักแบบเป็นโรงแรม เราก็เลือกหาเลือกสรรกันดู จะมาสั่งอาหารการกินที่นี่อาหารทะเลก็สดๆนะครับ แล้วก็ลงมาฟังเสียงคลื่นทะเลที่มีความสงบร่มเย็น หากมีโอกาสมาสักครั้งหนึ่งก็อย่าลืมลงมาที่ชายหาด เรามาชมพระอาทิตย์ตกดินหรือจะมาช่วงของรับอรุณตอนเช้า ก็แล้วแต่จะเลือกเวลาที่เหมาะสม หากมีโอกาสมาผ่อนคลายมาพักผ่อนที่จันทบุรี อย่าลืมแวะมาที่หาดเจ้าหลาวนะครับ ที่หาดเจ้าหลาวก็ยังมีของฝากจำหน่ายกันอย่างเยอะแยะมากมาย อย่าลืมครับมาหาดเจ้าหลาวแล้วก็มาผ่อนคลาย มาฟังเสียงคลื่น มารับลมเย็นๆสบายๆที่นี่กันสักครั้งหนึ่งทริปหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวดูกันต่อแล้วกันนะครับ วันนี้ฝากให้มีความสุขกับเสียงน้ำทะเลที่อยู่เบื้องหน้าของท่านตรงนี้ครับ